กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คงจะมาตอบโจทย์นะในเรื่องของระบบสุขภาพนั่นก็คือในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งก็ในภาพรวมก็ดูแล้วว่า พึงพอใจนะในระดับที่สูงนะเพราะว่าได้ทำแผนที่ครอบคลุมโจทย์ในสถานการณ์ปัจจุบันขอสไลด์ด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะงบประมาณนะในส่วนของปีงบประมาณ 2566 นะเราได้รับงบ กระทรวงสาธารณสุขได้รับงบประมาณมา 152,263.9 ล้านบาทนะครับ ในปี 2567 นะเพิ่มขึ้นมาเป็น 165,726.2 ล้านบาทซึ่งเพิ่มมาถึง 13,462.3 ล้านบาทคิดเป็น 8.8% ก็ตัวเลขกลมๆก็ร้อยละ 9 นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็เห็นด้วยนะเนื่องจากว่าเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของทุกคนนะครับแล้วก็สุขภาพต้องมาก่อนนะเพราะว่าถ้าสุขภาพไม่ดีแล้วในส่วนของกระทรวงอื่นๆก็คิดว่าคงจะไม่ต้องพูดถึงนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรามาดูว่ามันตอบโจทย์ เรื่องของสุขภาพในปี 2567 อย่างไรนะครับ มาดูภารกิจหลัก 5 ภารกิจนะครับของกระทรวงสาธารณสุขครับภารกิจแรกนะในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพแน่นอนนะครับเราเคยได้ยินคำว่าสร้างนำซ่อมนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็คงจะต้องเน้นในส่วนของการมีส่วนร่วมเข้าไปอีกกระบวนการหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะณวันนี้ก็คือเรามีองค์กรที่มาช่วยงานด้านสุขภาพหลากหลายเหลือเกินนะเช่นในส่วนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ในส่วนของสถาบันวิจัยต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกฝ่ายนะครับก็จะเข้ามาดูแลในเรื่องของสุขภาพและก็ปัจจุบันก็ยังมีในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับอันนี้ก็แน่นอนครับ ที่สำคัญณวันนี้นะครับเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในเรื่องของการป้องกันโรคในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ส่วนที่สำคัญและเป็นกำลังหลักแล้วก็เป็นพระเอกนะในช่วงโควิดที่ผ่านมานั่นก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะ พอไปคลี่ดูแล้วก็ขยี้ให้เห็นนะครับว่าในส่วนของแผนงานของกระทรวงสาธารณสุข ในเล่มพรบฉบับนี้นะครับก็พบว่าก็จะมีการพัฒนาศักยภาพโดยในเรื่องของการฟื้นฟูนะอสมการอบรมอสมเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทัศนศึกษาดูงานการเพิ่มค่าป่วยการนะครับซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลที่ผ่านมานะได้เพิ่มค่าป่วยการ ขึ้นเป็น2เท่านะจาก 1,000 เป็น 2,000 บาทแล้วก็ขอเรียนว่าขอเรียน พี่น้องอสมผ่านท่านประธานนะครับว่าในส่วนของงบประมาณก็อยู่ที่พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับตอนนี้ก็ได้รับงบเดิมไปก่อนนะเดือนละ 1,000 นะครับแล้วก็หลังจากผ่านพรบฉบับนี้ไปแล้ว ประมาณเดือนพฤษภาคมนะท่านก็ได้ตกเบิกนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาอีกเท่าตัวนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของสวัสดิการต่างๆนะของอสมที่มีเพิ่มเติมมานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องพิเศษไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ฌาปนกิจของพี่น้องอสมนะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้นะผมมองว่าที่ประชุมแห่งนี้นะครับถ้าเราสามารถ ผ่าน3วาระรวดนะครับก็อยากจะให้เป็นค่าตอบแทนของพี่น้องอสมผ่านในเวทีนี้เลยนะแต่ว่ากระบวนการขั้นตอนของรัฐธรรมนูญก็ต้องว่าไปตามกติกาตามไทม์ไลน์ของข้อกฎหมายนะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับก็อยากจะนำเรียนว่างบที่เพิ่มขึ้นมาก็อย่ากังวลนะเรื่องของสุขภาพผมมองว่ามีหลายหน่วยงานนะที่จะมาลงขันทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่จะมาดูแลในเรื่องของผู้สูงอายุครบวงจรนะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่ง มีในส่วนของการกระจาย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะไปอยู่กับเทศบาลและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นไปได้นะในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเราน่าจะคิดแนวใหม่นะครับซึ่งตามเอกสารก็พอจะดูได้อยู่นะถ้ายังไม่ตอบโจทย์จริงๆนะก็คงจะต้องแปรยติแล้วก็ดูในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพเป็นหลักนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอาจจะจัดโปรแกรมต่างๆขึ้นมาเพื่อให้มีการสร้างสุขภาพแล้วก็กำหนดว่าไม่ป่วยมีเงินปันผลนะใครไม่ป่วยก็ มีกระบวนการที่จะ รับเงินปันผลตอนสิ้นปีนะแทนการรักษาพยาบาลขอสไลด์ถัดไปนะด้านที่2ก็เป็นเรื่องของการป้องกันโรคนะแน่นอนนะครับว่าป้องกันโรคก็คล้ายๆกับการส่งเสริมสุขภาพในส่วนของคนที่เข้ามารับบริการฉีดวัคซีนในส่วนของคนที่ เข้ามาตรวจสุขภาพตามอายุนะครับซึ่งเขาจะมีโปรแกรมการตรวจสุขภาพถ้าใครเข้ามาตามโปรแกรมนะก็ต้องสะสมไว้นะครับเพื่อตอบแทนตอนสิ้นปีนะครับ ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดทำแอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมานะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงปัจจุบันเราพบว่ามีผู้ป่วยและก็ผู้เสียชีวิตนะ เป็นต้นว่าในเรื่องของ ที่ไปที่มาจากรากเหง้าของการเป็นเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูงนะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถมีแอปพลิเคชันในส่วนของกลุ่มเสี่ยงแล้วก็เตือนเขาแล้วก็แนะนำการปฏิบัติตัวเขาล่วงหน้านะครับก็จะเป็นการดีนะครับ ส่วนของการคัดกรองมะเร็งนะสาเหตุการตาย5ลำดับแรกของประเทศไทยนะของประชากรคนไทยก็ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกครับ มะเร็งเต้านมนะมะเร็งตับหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากนะก็คงจะต้องมีการคัดกรองตั้งแต่เริ่มต้นขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับประเด็นหลักในเรื่องของมิติที่3ก็เรื่องของการรักษาพยาบาลนะแน่นอนนะครับว่า นึกถึงกระทรวงสาธารณสุขเบื้องต้นก็คงจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลณปัจจุบันเราพบว่าในส่วนของการผลิตแพทย์พยาบาลนะก็จะ ไม่เพียงพอนะต่อความต้องการของอัตราป่วยของพี่น้องประชาชนแล้วก็เติมเต็มให้กับในส่วนของรพสต.ทั้งที่อยู่กับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ที่ไปอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องฝากทางกระทรวงนะดูเรื่องของสถาบันพระบรมราชชนกนะผลิตแพทย์พยาบาลที่ขาดแคลนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คงจะเรื่องของการพัฒนา ศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขนะให้ตอบโจทย์ในส่วนของปัจจุบันนะเช่นลองโควิดในเรื่องของ intermediate care ในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็หลายท่านพูดแล้วในเรื่องของการบูรณาการกับ กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะ ของปปส.นะที่จะดูแลในเรื่องของผู้ ติดผู้เสพแล้วก็ผู้มีปัญหาทางจิตผู้ติดผู้เสพก็คงจะให้ชุมชนทำได้นะครับแต่ว่าผู้ที่มีปัญหาทางจิตเนี้ยต้องให้ความร่วมมือแล้วก็ปปส.ต้องลงขันกับกระทรวงสาธารณสุขนะเพื่อที่จะเอาคนที่มีปัญหาทางจิตนะครับเข้ามาสู่ระบบแล้วก็บำบัดให้ได้อย่างน้อย4 เดือนนะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาต่อสังคมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความหนาแน่นความแออัดนะถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้ กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะโดยเฉพาะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะซึ่งท่านได้งบเพิ่มไปเป็นลำดับหนึ่งนะถึง30%นะเพราะฉะนั้นน่าจะลงขันช่วยกระทรวงสาธารณสุขนะในการจัดตั้งโปรแกรมที่จะลดความแออัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญหลายท่านพูดไปแล้วในเรื่องของบัตรประชาชนใบเดียวนะใช้ได้ทุกที่ทุกโรคทุกเวลานะก็จะไม่ลงรายละเอียดที่สำคัญที่สุดก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ได้งบประมาณไปเยอะนะครับกระทรวงที่ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การสร้างศูนย์การแพทย์อินเตอร์นะหรือว่า Medical Hub ในเมืองท่องเที่ยว ภูเก็ตสมุยพัทยาหรือว่าเชียงใหม่นะครับเราจะได้ดึงเงินจาก ผู้ที่มารับบริการของต่างชาตินะณวันนี้มี รัสเซียนะครับมีอินเดียนะเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าในเรื่องของปัญหาสุขภาพของประเทศต่างๆนั้นนะที่เข้ามาในเมืองไทยนะมีอย่างไรบ้างนะก็คงจะต้องมีการบูรณาการร่วมกันนะประเด็นที่4ในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพนะแน่นอนนะครับสปสช.ซึ่งดูเงินรายหัวของกระทรวงสาธารณสุขนะจะต้องมีการปรับปรุงและก็เพิ่มเติมในเรื่องของการเยี่ยมบ้านนะในเรื่องของอุปกรณ์ทางกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็บูรณาการกับกระทรวงพัฒนาสังคมและ และความมั่นคงของมนุษย์นะครับสร้างศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ดูแลทั้งในส่วนของผู้พิการแล้วก็ที่สำคัญนะที่ชาวบ้านอยากจะเห็นก็คือ มีหน่วยเชิงรุกนะครับเข้าไป คัดกรองแล้วก็ลงทะเบียนนะผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงนะให้ไปถึงบ้านนะเขามาโรงพยาบาลเขายุ่งยากลำบากนะครับแล้วก็รถราก็หายากแล้วก็คนที่ยากจนเขาก็ ไปมาลำบากเวลาขึ้นทะเบียนผู้พิการต้องไป กระทรวงพัฒนาสังคมต้องไปอบต.นะต้องไปกระทรวงสาธารณสุขนะสมควรที่จะมีการบริการเชิงรุกนะบริการให้กับประชาชนถึงพื้นที่แล้วก็สุดท้ายนะครับในเรื่องของงานคุ้มครองผู้บริโภคนะแน่นอนในเรื่องของขอสไลด์ตัดไปเลยครับสไลด์สุดท้ายเลยนะครับ การคุ้มครองผู้บริโภคนะณวันนี้เราพูดคุยในเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับก็คงจะได้มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการที่จะ ดูแลในเรื่องของการอนุญาตต่างๆเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุขนะครับก็ มันมีคำกล่าวนะที่ว่า ถ้าเรา ไม่อยากที่จะเห็นโลงศพและหลั่งน้ำตานะคือเป็นโรคแล้วค่อยรักษาพยาบาลถ้าเราอยากจะอยู่ให้แข็งแรงถึงวัยชราก็หันหน้ามาออกกำลังกายเดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณครับ